ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องพระนะครับผม พระที่เป็นกระแสทุกวันนี้คือพระ อะไรนะ หลวงปู่มหาศิลาใช่ไหมครับ ผมตามหาเช่า ผมเห็นคนไลฟ์สดใน TikTok เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมถ้าถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้มากเลยนะครับ นี่ก็คือพระ รุ่นอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นพันล้านครับพันพันล้านนะ อันนี้คือหลวง อ้าวสักครู่นะ
นี้ฉันก็
นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพันล้านนะครับผมเนี่ย อันนี้ใครอยากได้ติดต่อมาครับ ให้ฟรีครับ แจกฟรีนะ ก็ดูใกล้ๆเอาเลยนะครับ ของฟรีครับ ไม่ต้องดูเยอะนะ แจกฟรี วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงพระปิดตานะครับ ก่อนแจกฟรีมีนี้ด้วย นารายณ์จักรนะครับผม ผมไม่แกะให้ชมนะขี้เกียจแกะนะครับ มันอยู่ในซีนเดิมมันนะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเมื่อสมัย15ปีที่แล้ว เสียงอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เมื่อประมาณ15ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ14 15 16ประมาณนี้นะครับ คือผมมีเรื่องบ่อยนะครับ ผมอยู่ชลบุรีเนาะ ผมก็ย้ายมาอยู่ชลบุรีแล้วเจอเด็กเจ้าถิ่นเขา อันนี้หน่อยนะ แบบว่ามีเรื่องบ่อยหาเรื่องบ่อยนะครับผม แล้วมีคนเฒ่าคนแก่ ที่อยู่ชลบุรีคนดั้งเดิมนะครับ เขาเห็นว่าผมมีเรื่องบ่อยนะครับ ผมชอบไปแอบอยู่แถวบ้านแกนะ ตอนวันนั้นน่ะ แกให้ผม แกเรียกเพื่อนผมไปวันนั้นผมไม่ได้ไปนะ แกเรียกเพื่อนผมไปแล้วก็ให้พระปิดตามองค์หนึ่ง องค์ใหญ่ประมาณเนี้ยครับ น่าจะเป็นองค์จัมโบ้มั้ง แล้วเขาบอกว่าให้ตามผมไปหาแกด้วย แกจะเอาของดีให้ แล้วผมก็ไป แล้วแกให้พระปิดตามา องค์ประมาณเนี้ย แล้วสมัยก่อนอ่ะ ผมไม่รู้เรื่องพระเลยนะ พระปิดตานะครับ ผมเคยเล่าอย่างละเอียดไปแล้วนะครับ อยู่ในช่องผมนะ เนี่ย อยู่ประมาณ2คลิปนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ น่าจะเป็นคลิปนี้แหละ คลิปแรกเนี่ย น่าจะเป็นคลิปนี้แหละ หลวงพ่อแก้วเขาเด่นเรื่องมหาเสน่ห์นะครับผม ผมจำได้ว่าผมเคยมีพระองค์นี้นะ เมื่อ15ปีที่แล้ว และตอนนี้มันก็หายไปแล้วนะครับ ราคาน่าจะ แพงอยู่อะ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่า เฮ้ย พระอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหม ด้วยความเป็นเด็กอะ ด้วยความไม่รู้อะ เนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันจะเป็นหลุมหลุมหลุมข้างในอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นพระแม่พิมพ์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็ดู เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ อะไรอย่างนี้นะ มันเป็นหลุมอ่ะ กล้องก็ไม่ชัดเนาะ คือด้วยความเป็นเด็กเราอะเคยเห็นพระแบบมันเป็นพระเหรียญใช่ไหมกลมๆอะไรอย่างนี้นะสิ่งที่เราเคยเห็นตอนเด็ก แล้วมาเจอพระแบบนี้คือพระอะไรอะ งงมาก นะครับ ก็คือแบบว่าผมก็เอาไปใส่กรอบตามตลาดนัด อันนี้ผม พูดคร่าวๆนะถ้าอยากดูคลิปเต็มก็เข้ามาดูในนี้ครับผมเล่าอย่างละเอียดเลยนะ ใครเห็นน่ะ ก็อยากได้ผมก็งงเฮ้ยทำไมเขาถึงอยากได้มันคือพระอะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจรู้ ไอ้คนที่ให้ผมมาคือเขาบอกว่าเป็นของดีเก็บตัวไว้อย่าให้ใครอะไรประมาณเนี้ย เพราะตอนนั้นมีเรื่องบ่อยมากนะครับโดนเด็กซอย5บางทรายขออนุญาตเอ่ยถึงนะตอนนี้ก็โตเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้วก็คงไม่มีเรื่องไม่มีอะไรบาดหมางกันแล้วนะ ผมแค่พูดถึงเฉยๆนะครับว่า ตอนนั้นน่ะวัยรุ่นเด็กบางทรายนะครับ เขาก็ พูดไปมันจะมีประเด็นไหมวะเนี่ย ก็บาดหมางกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเป็นเด็กต่างถิ่นอะไรอย่างนี้นะครับ แค่ เขาหาว่าผมมองหน้าอะไรประมาณเนี้ย ตามภาษาวัยรุ่นนะครับประมาณนั้นแหละแล้วก็ มีเรื่องบ่อยตั้งแต่ผมได้พระองค์นี้มาผมเอาไปเลี่ยมกรอบตลาดนัดใช่ไหมแล้วมีพี่คนนึงอ่ะยืนอยู่ข้างๆผมนะครับ เขาก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันพระปิดตาวัดเครือวัลย์นี่ ของใครอ่ะขอเช่าต่อได้ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าของ ร้านที่เลี่ยมกรอบให้ผมอ่ะเขาบอกว่าอ๋อขายไม่ได้หรอกของไอ้เด็กคนนู้นมัน แล้วพี่คนนั้นอ่ะเขาก็มาถามผมไอ้หนู ปล่อยพี่ไหม อยากได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่าไม่ปล่อย เพราะว่าลุงให้มาอะไรประมาณนี้แหละ เขาก็บอกเสียดายมากเขาตื้อผมอยู่นานนะแล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่า เก็บมันไว้ให้ดีๆนะอย่าให้ใคร ถ้าจะขายมาขายให้ลุงอะไรประมาณนี้แหละแล้วลุงให้ตังไปกินหนมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรผมก็เอะใจว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่คนอยากได้วะ นะครับ ก็เรื่องราวมันมีเยอะครับลองไปฟังในคลิปดูผมก็จำเรื่องราวไม่ค่อยได้แล้ว แล้วก็วันนี้นะครับผมว่างพอดี ผมก็เลย ไปวัดเครือวัลย์นะ ไปเช่ามา1องค์นะครับ ก็คือองค์นี้แหละ หลวงพ่อแก้วปิดตาวัดเครือวัลย์รุ่นแก้วสารพัดนึก องค์แบบนี้เลยที่ผมเคยมีนะครับแต่ว่าน่าจะองค์เล็กกว่านี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไปเลี่ยมกรอบไว้อย่างดีแล้วผม วันนั้นนะผมเตะบอลผมถอดพระไว้ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วผมก็ลืมไปเลยนะแล้วมีอยู่วันหนึ่ง ร้านรถมอเตอร์ไซค์ผมตอนนั้นผมเป็นเด็กผมไม่มีตังค์จ่ายค่างวดรถอะพูดง่ายๆเขาก็มายึดรถผมไป จังหวะนั้นอ่ะผมเรียนอยู่โรงเรียน ถ้าภาษาชลบุรีนะเด็กถิ่นเขาจะเรียกว่าโรงเรียนแคทนะครับ ชื่อย่อมันจะ CAT นะครับ ย่อมาจากอะไรเทคโนโลยีอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาตัวย่อมาเรียงเอามาเรียงกันมันจะอ่านว่า CAT นะครับผมโรงเรียน CAT นะ ตอนนั้นผมเรียนอยู่แม่โทรมาบอกว่าไอ้ท็อปเขามายึดรถมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ ผมก็เลยบอกว่าปล่อยให้เขายึดไปเถอะเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีอะไร ไม่มีตังค์จ่ายอะไรประมาณนั้นแหละนะ แล้ววันนี้ผมว่างผมถือโอกาสได้ไปบูชามาหนึ่งองค์ ผมบอกให้เลยนะว่า ไปเช่าที่วัดเถอะ ราคาไม่แรง ราคาเบามากนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆเช่าตามเซียนพระในออนไลน์นะ แพงมาก799 899นะครับผม ผมก็ขออนุญาตนะผมขอโทษนะที่พูดเรื่องราคาบางทีอาจจะกระทบพี่ๆที่เขาปล่อยอยู่นะผมขอโทษจริงๆแต่ว่าถ้าเด็กชลบุรีนะครับถ้าอยากบูชานะครับก็ไปที่วัดได้เลยนะอันนี้คือผมไม่ได้มีจำหน่ายนะผมมาแค่ เผยแผ่บารมีของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ นะครับผมว่าดีจริงนะครับลองไปเช็คราคาดูก็ได้ครับ รุ่นหนึ่งราคาเป็นล้านนะครับผม อันนี้ปี38ครับ มีเนื้อมวลสารของรุ่นหนึ่งอยู่นะครับผม แต่ผม มวลสารน่ะทันหลวงพ่อแก้วแต่พระองค์เนี่ยไม่ทันหลวงพ่อแก้วครับเป็น เจ้าวาดองค์ต่อมาเป็นคนปลุกเสกครับแต่ว่ามีมวลสารของรุ่นหนึ่งอยู่นะ ราคาไม่แรงครับ ผมบอกใบ้ให้ก็ได้ไม่เกิน500ครับ ถ้าไปเช่าในวัดนะ ถ้าใครไม่มีโอกาสไปเช่าก็เช่าตามพี่ๆใน TikTok ก็ได้ครับ ราคา799 899มันก็ไม่แรงมากมันไม่ถึงพันครับถ้าเปรียบเทียบกับพุทธคุณของพระปิดตานะ พระปิดตานี่คือมีพุทธคุณทางด้านเมตตามากเลยนะครับ แต่คลิปนี้มันยาวไปแล้วอ่ะผมอยากพูดถึงตำนานวัดเครือวัลย์มากเลยว่าทำไม ถึงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับเรื่องพระปิดตาวัดเครือวัลย์นะแต่ตอนนี้ผมอัดวิดีโอไปแล้ว8นาทีนะคงพูดไม่ทันถ้าใครอยากฟังประวัติวัดเครือวัลย์เรื่องเสน่ห์เมตตานะคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้เผื่อมีใครอยากดูนะ ส่วนหลวงปู่ ศิลานะครับองค์นี้นะถ้าใครอยากได้ก็ ติดต่อมาได้ครับมีอยู่2องค์มีพันพันล้านแล้วก็มีอะไรนะนารายณ์จักรนะครับ นะมีอยู่แค่2องค์นะครับผม ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาครับ ฟรีครับผมไม่ขายนะครับผมมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงแจกฟรีนะ ก็เดี๋ยวให้ดูเนื้ออีกทีนึงนะครับปึ๊บ ขอโทษด้วยกล้องไม่ชัด เนี่ยครับ รุ่นพันล้านนะครับ ใครปลุกเสกผมก็ลืมไปแล้ว น่าจะเป็นคุณนุหรือเปล่า อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อาจจะพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ